เสียงสะท้อนลูกหนี้รัฐบาลสางปมแก้หนี้นอกระบบ ซึ่งแน่นอนครับว่าตอนนี้นะครับลูกหนี้นะครับก็เมื่อนะครับรัฐบาลกำลังจะสางปมแก้หนี้นอกระบบ นักข่าวก็ต้องไปถามคนที่เป็นหนี้คนที่เป็นลูกหนี้แน่นอนครับว่าการให้ข่าวการพูด ผมเชื่อว่าทุกคนจะพูดเข้าข้างตัวเอง และบอกตัวเองว่าวันนี้นะครับที่ตัวเองจะต้องไปกู้หนี้นอกระบบเนี่ยนะครับเพราะไม่สามารถที่จะไปกู้ในระบบได้ ไม่ว่าจะเป็นอ้างเรื่องของ อ้างเรื่องของหลักทรัพย์ อ้างเรื่องของคนค้ำประกัน หรืออ้างเรื่องอะไรก็แล้วแต่ แต่ถ้าเกิดว่าเราไปเช็คกันจริงๆ คนเหล่านี้ผมเชื่อว่าติดแบ็คลิสต์นะครับติดแบ็คลิสต์เพราะอะไรเพราะเพราะว่าการที่จะไปกู้กับสถาบันการเงินของรัฐนะครับหรือการสถาบันการเงินที่อยู่ในระบบเนี่ยต้องบอกเลยครับว่าเขาจะเช็คเรื่องของการติดแบ็คลิสต์หรือเปล่า แล้วส่วนใหญ่นะครับประชาชนส่วนใหญ่ที่ติดแบ็คลิสต์จะติดแบ็คลิสต์จาก AEON First Choice Easy Buy คือพวกการผ่อนของพวกนี้นะครับเพราะว่าพวกนี้เมื่อทำการไปซื้อหรือไปอะไรหรือไปเอาเงินมาใช้อะไรก็แล้วแต่เนี่ยแล้วไปสามารถที่จะ อ่าไป แล้วไม่ได้จ่ายหนี้มันก็จะส่งไปที่เครดิตบูโรแล้วติดเครดิตบูโรเพราะว่านะครับต้องบอกก่อนว่าพวก AEON First Choice Easy Buy หรือว่าพวกเนี้ยนะครับเหล่านี้ส่วนใหญ่จะอนุมัติโดยที่ไม่มีหลักทรัพย์ไม่มีอะไรมีแค่บัญชีเดินบัญชีธนาคารก็สามารถอนุมัติได้และ หลายๆคนก็ใช้ผมเชื่อว่าหลายๆคนก็ใช้แต่ไม่บอกไง แต่เวลาจะไปกู้ธนาคารไปอะไรเงี้ยก็จะบอกว่าเอ้ยตัวเองไม่สามารถจะกู้ได้ไม่เข้ามาสามารถถึงแหล่งเงินทุนได้อะไรได้แต่ไปเช็คในเครดิตบูโรติดเครดิตบูโรกันหมดนะครับมันถึงไม่สามารถกู้ในระบบได้สุดท้ายก็ต้องไปกู้หนี้นอกระบบอันนี้เราต้องยอมรับความจริงเราต้องพูดกันความจริงเวลาจะพูดต้องพูดกันหมดและเวลาแก้ไขก็ต้องแก้ไขกันทั้งระบบและไปแก้ไขที่ต้นเหตุและต้นตอจริงๆถามว่าวันนี้ถ้าเกิดว่าใครก็แล้วแต่ไม่ได้ติดแบ็คลิสต์นะครับแล้วไม่มีไม่มีหลักทรัพย์ไม่มีอะไรเลยนะครับแล้วต้องการจะทำธุรกิจแล้วมีร้านมีอะไรเงี้ยแล้วจะไปกู้ธนาคารออมสินสามารถกู้ได้เลยผมก็พาหลายๆคนไปกู้แต่ต้องไม่มีแบ็คลิสต์นะต้องไม่ต้อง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 ไม่ติดเครดิตบูโรนะแต่ถ้าติดไม่ได้ นะครับเสียงสะท้อนลูกหนี้รัฐบาลสางปมนอกระบบ รัฐบาลภายใต้การนำของนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังยกระดับการแก้หนี้นอกระบบเป็นวาระแห่งชาติเริ่มเปิดฉากแล้วเมื่อวันที่หนึ่งธันวาคมกระทรวงมหาดไทยเป็นเจ้าภาพสั่งทุกจังหวัดเนี่ยทุกอำเภอตั้งศูนย์อำนวยการเปิดลงทะเบียนลูกหนี้นอกระบบที่ต้องการหลุดพ้นจากดอกเบี้ยสูงริ้วหลุดพ้นจากการคุกคามนะครับจากนายทุนตั้งศูนย์อำนวยการโดยบูรณาการฝ่ายปกครองตำรวจใกล้เฉลี่ย ร่วมไก่เกลี่ยและสะสาง เมื่อเข้าสู่ขบวนการแก้หนี้แล้วยังมีมาตรการเสริมจากธนาคารออมสินและธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์สนับสนุนเงินทุนผ่านโครงการสินเชื่อเพื่อแก้ไขหนี้นอกระบบอาทิโครงการสินเชื่อธนาคารประชาชนเพื่อการแก้ไขหนี้นอกระบบโดยธนาคารออมสินเนี่ย โดยธนาคารออมสินวงเงินสินเชื่อรายละไม่เกิน ห้าแสน บาทอัตราดอกเบี้ยคงที่ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนระยะเวลาการกู้ไม่เกินห้าปีธกส.จัดโครงการสินเชื่อเพื่อผู้ประกอบการอาชีพอิสระรายย่อยเพื่อเป็นเงินทุนวงเงิน วงเงินสินเชื่อไม่เกินรายละ หนึ่งแสน บาทอัตราดอกเบี้ยคงที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนระยะเวลาการชำระกู้สูงสุดไม่เกินแปดปีสินเชื่อการลงทุนหมุนเวียนเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรและผู้ยากจนโดยธกส.เพื่อสงวนรักษาที่ดินจากการจำนองขายฝากหรือใช้ที่ดินเป็นประกันวงเงินสูงสุด สองจุดห้า ล้านบาทต่อรายอัตราดอกเบี้ย ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีระยะเวลาในการผ่อนชำระหนี้ไม่เกิน ยี่สิบ ปี การขับเคลื่อนแก้หนี้นอกระบบของรัฐบาลในครั้งนี้มีเสียงสะท้อนจากลูกหนี้ เริ่มจากไมค์นะครับเป็นนามสมมุตินะครับนะมา ไมค์เนี่ยเป็นนามสมมุติอายุ สี่สิบสี่ ปีเจ้าของร้านเสริมสวยในตำบลโพกลางอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาเล่าถึงประสบการณ์กู้เงินนอกระบบว่าเป็นเพราะร้านเสริมสวยเนี่ยรายได้ไม่แน่นอนในแต่ละวันบางวันไม่ได้มีลูกค้าเข้ามาก็มีแต่รายจ่ายก็มีประจำทุกเดือนทั้งค่าเช่านะครับค่าร้านค่าแรงลูกน้องอุปกรณ์แชมพูน้ำยาเสริมสวยต่างๆพอมาเจอวิกฤตโควิดระบาดลูกค้าก็ยิ่งหายต้องแบกภาระต้นทุนแบบเต็มๆเงินเก็บที่เก็บเอาไว้ดึงออกมาใช้จนหมดแม้ตอนนี้โควิดจะคลี่คลายแต่เศรษฐกิจยังไม่ฟื้นไม่มีเงินมาหมุนเวียนประจำจำเป็นจะต้องไปกู้เงินมาใช้จ่ายพยายามจะกู้จากธนาคารแต่ก็ไม่ผ่านนะต้องกู้หนี้นอกระบบเพิ่มต้นอยู่ที่ ห้าพัน นะครับก่อนถึงถ้าส่งจ่ายดีเจ้าหนี้ก็จะปล่อยยอดให้กู้ได้ถึง หนึ่งหมื่น บาทคิดดอกเบี้ยรายวันอัตราร้อยละยี่สิบถือว่าสูงมากแต่จำเป็นนะครับก็ต้องบอกก่อนว่าเขาบอกว่าพยายามจะกู้จากธนาคารแต่ไม่ผ่านเนี่ยแต่เขาไม่ได้บอกว่าเหตุผลที่ไม่ผ่านเพราะอะไรเพราะว่าผมเชื่อว่าแบบนี้นะครับจะต้องมีเรื่องของบัตรเครดิต นะครับเพราะร้านเสริมสวยหรืออะไรพวกนี้จะสามารถทำ AEON First Choice Easy Buy บัตรเครดิตได้ง่ายๆเพราะเงินเดือนแค่ เจ็ดพัน ก็สามารถทำบัตร AEON ได้แล้วนะครับทั้งวงเงินเงินสดและก็วงเงินอของอวงเงิน ซื้อสินค้าอันนี้ผมยกตัวอย่างอาจจะเอ่ยชื่อเขาแต่ก็อยากที่บอกว่ามันง่ายครับมันง่ายทำให้ทุกคนไม่ได้จ่ายหนี้แล้วก็ติดเครดิตบูโร ง่ายติดแบ็คลิสต์ได้ง่ายด้วยเคยประสบปัญหาไม่มีเงินพอจ่ายดอกเบี้ยเคยถูกติดตามทวงถามหนี้ถึงทั้งที่บ้านและที่ร้านพยายามพูดคุยขอผัดผ่อนปะทะคารมกันบ้างก็มีแต่โชคดีไม่มีความรุนแรงอะไรแม้รัฐบาลเปิดให้ลงทะเบียนขอรับความช่วยเหลือแก้หนี้นอกระบบยังไม่กล้าที่จะไปลงทะเบียนกลัวจะมีปัญหากับเจ้าหนี้ที่สำคัญถ้าไปมีเรื่องสร้างปัญหาให้กับเจ้าหนี้ครั้งต่อไปเวลามีปัญหาต้องการเงินด่วนเจ้าหนี้จะไม่ปล่อยกู้ให้อีกแม้นโยบายนี้จะเป็นนโยบายที่ดีแต่ก็อยากจะให้ช่วยบอกธนาคารให้ปล่อยสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำมาให้ประชาชนรายย่อยบ้างโดยเฉพาะคนรากหญ้าที่ไม่มีสินทรัพย์ไม่มีสลิปเงินเดือนไม่มีหลักค้ำประกันหรือค้ำประกันแต่ ไม่มีหลักค้ำประกันหรือผู้ค้ำประกันแต่ถ้าหลักเกณฑ์ตรงนี้ได้เชื่อว่าจะช่วยแก้ปัญหาหนี้นอกระบบได้อย่างตรงจุดประชาชนจำนวนมากได้รับผลประโยชน์มายกล่าวก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำเนี่ยธนาคารออมสินเขามีนะครับแล้วก็ไม่มีสินทรัพย์ ก็ได้ไม่มีบัญชีไม่มีสลิปเงินเดือนก็ได้นะครับใช้เงินหมุนเวียนได้นะครับไม่มีหลักประกันก็ได้ครับหรือผู้ค้ำประกันก็ได้ครับ ได้หมดเลยครับแต่มีข้อเดียวที่ไม่ได้ครับถ้าติดแบ็คลิสต์ ถ้าติดแบ็คลิสต์ หรือเครดิตเสียอันนี้ไม่ได้แน่นอนครับไม่ได้แน่นอนแต่ถ้าคุณไม่ได้ติดแบ็คลิสต์เครดิตไม่ได้เสียตามนี้ได้หมดเลยครับ ตามนี้ได้หมดเลยครับยืนยันว่าได้ครับอีกรายเป็นลูกหนี้อาชีพค้าขายในอำเภอเมืองจังหวัดสงขลาบอกว่ากู้หนี้นอกระบบมาใช้ในการค้าและเงินหมุนในครอบครัวเจ้าหนี้ปล่อยกู้มีเครือข่ายจากลูกหนี้รายเดิมแนะนำกันมาเมื่อตกลงกู้เงินจะให้เขียนสัญญาเช่นหากยืม หนึ่งพัน บาทต้องเขียนยอดเป็น หนึ่งพันสามร้อย บาทถึง หนึ่งพันสี่ร้อย บาทด้วยบัตรบัตรประจำตัวประชาชนส่งให้ทางแอปพลิเคชัน ไลน์ เงินที่ให้ยืมสำหรับลูกค้ารายใหม่จะเริ่มต้นที่ หนึ่งพัน บาทและจะชำระคืนเป็นรายวันวันละหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทเป็นเวลา สิบสี่ วันหากไม่ชำระหนึ่งวันจะต้องทบยอดเป็นสองวันลักษณะนี้คำนวณแล้วคิดดอกเบี้ยสูงถึงร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ นโยบายแก้หนี้นอกระบบด้วยการให้ลูกหนี้ไปลงทะเบียนโดยการเปิดเผยตัวของเจ้าหนี้ด้วยนะครับไม่มั่นใจว่าจะสามารถแก้ปัญหาได้หรือไม่ลูกหนี้ อย่างตนยังสามารถชำระหนี้ได้เมื่อเดือดร้อนครั้งต่อไปเจ้าหนี้รายเดิมจะยังสามารถช่วยเหลือได้อีกหากประวัติดีก็สามารถที่จะเพิ่มยอดได้ด้วย ส่วนนายเอ็มเนี่ยนะครับเล่าว่าเป็นหนึ่งในลูกหนี้นอกระบบเคยกู้เงินมาจำนวนหนึ่งเสียดอกเบี้ยร้อยละสองต่อวันเป็นดอกลอยหากวันไหนไม่สามารถส่งดอกได้เจ้าหนี้ก็จะส่งมาคนข่มขู่ต่างๆนานาเพื่อให้ต้องการหาเงินส่งดอกให้ได้ส่วนเรื่องของความรุนแรงยังไม่เคยเจอกับตัวเองส่วนรัฐบาลที่ประกาศแก้ปัญหาหนี้นอกระบบนั้นมองว่าเป็นเรื่องที่ดีต่อลูกหนี้เองแต่ต้องติดตามดูกันต่อไปว่าทางรัฐบาลจะมีนโยบายออกมาแบบไหนต่อการแก้ปัญหาในครั้งนี้อย่างไร ด้านวินรถจักรยานยนต์ประจำสถานีขนส่งในจังหวัดเชียงใหม่หนึ่งลูกหนี้ที่เวียนว่ายอยู่กับเงินกู้นอกระบบกล่าวว่าสาเหตุกู้เพราะหมุนเงินไม่ทันทั้งค่าใช้จ่ายรายวันและจ่ายหนี้ที่ไปกู้มาก่อนหน้านี้กู้ธนาคารก็ไม่ได้เพราะไม่มีเครดิตเนื่องจากประกอบอาชีพรับจ้างโดยไม่แน่นอนต้องยอมเสียดอกเบี้ยสูงร้อยละยี่สิบสุดท้ายต้องกู้นะครับหมุนไปเรื่อยๆเป็นวัฏจักรหนี้ไม่สิ้นสุดมานานแล้วตอนนี้กำลังชั่งใจว่าจะไปลงทะเบียนแก้หนี้นอกระบบหรือไม่เพราะใจจริงนะครับอยากปลดหนี้แต่ก็กลัวแก๊งทวงหนี้และยังหวั่นใจว่ารัฐบาลจะช่วยเหลือได้จริงเพราะปัญหาหนี้นอกระบบมีมานานหลายรัฐบาลแต่สุดท้ายไม่สำเร็จ ในฝั่งของเจ้าหนี้และการทวงถามเงินนั้นนายต้นนามสมมุติอายุ สี่สิบสาม ปีชาวจังหวัดนครราชสีมาอดีตพนักงานเก็บเงินกู้ของบริษัทส่วนเงินด่วนแห่งหนึ่งบอกว่าทำงานเก็บเงินดอกเบี้ยกู้มาหลายปีเคยเจอลูกหนี้ไม่มีเงินจ่ายหลายครั้งอาศัยเข้าไปพูดคุยสอบถามว่ามีกำลังจ่ายได้แค่ไหนเพราะต้องยอมรับจริงๆว่าดอกเบี้ยหนี้นอกระบบสูงมากแต่ก็เข้าใจนายทุนว่าเป็นธุรกิจอีกรูปแบบหนึ่งที่ปล่อยกู้ให้กับคนที่ไม่มีหลักทรัพย์ไม่มีเครดิตหรือไม่มีคนค้ำประกันมีความเสี่ยงหนี้ที่จะสูญสูงมากจึงต้องประกันความเสี่ยงด้วยการอัตราดอกเบี้ยที่สูงตอนนี้ก็ยังทำงานเก็บเงินกู้นายทุนจะเป็นคนในพื้นที่จังหวัดเมื่อกิจการไปได้ดีก็จะขยายเครือข่าย ปล่อยกู้ข้ามจังหวัดก็เหมือนกับนายทุนละหลายๆรายที่ข้ามเขตมา ขยายเครือข่ายในจังหวัดนครราชสีมากลุ่มนายทุนนี้จะมีลูกน้องทั้งคนในพื้นที่และนอกนอกพื้นที่ซึ่งบริษัทที่เคยทำทำจะปล่อยกู้หลายรูปแบบมีทั้งแบบดอกร้อยคิดดอกเบี้ยร้อยละหกบาทต่อวันประเภทนี้จะมีคนกู้จำนวนมากเพราะดอกเบี้ยจะดูเหมือนถูกแต่ต้องจ่ายดอกเบี้ยรายวันถ้าไม่ตัดเงินต้นก็ต้องจ่ายดอกเบี้ยร้อยละหกไปเรื่อยๆทุกวันนะครับอัตราดอกเบี้ยคงที่นะครับลดต้นแต่ไม่ลดดอกแต่ไม่ลดดอกเบี้ยมีลูกหนี้หลายรายที่กู้ดอกรอยแล้วหนี้ท่วมนะครับหัวพอกพูนไปเรื่อยๆนอกจากนี้ยังมีการปล่อยกู้ระยะสั้นแบบยี่สิบสี่วันและคิดอัตราดอกเบี้ยร้อยละยี่สิบต่อวันเป็นเงินกู้ที่จะต้องปิดบัญชีภายในยี่สิบสี่วันเท่านั้น อีกประเภทคือสัญญาเช่าซื้อทองรูปพรรณแต่จริงๆจะมีทั้งแบบรับเป็นเงินสดหรือรับเป็นทองรูปพรรณแบบนี้ต้องปิดบัญชีภายในหกสิบเก้าวันส่งดอกเบี้ยวันละหนึ่งร้อยบาทถ้ากู้เยอะ หนึ่งหมื่น บาทขึ้นไปก็จะคิดดอกเบี้ยขึ้นเป็นวันละสองร้อยบาทเป็นต้นส่วนตนส่วนคนที่จะขอรับเป็นรูปพรรณทองรูปพรรณก็จะต้องไปดูราคาทองด้วยว่าอยู่ที่บาทละเท่าไหร่และคิดดอกเบี้ยรายวันออกมาอีกทีซึ่งอัตราดอกเบี้ยก็จะแพงพอๆกับการรับเป็นเงินสด บริษัทปล่อยกู้ก็มีทั้งดีและไม่ดี ถ้าเป็นบริษัทใหญ่เงินทุนหนา หรือบริษัทที่ทำงานเป็นระบบ จะต้องมีวิธีสอดส่องพฤติกรรมของพนักงานอยู่แล้ว ไม่ให้กระทำความผิดกฎหมาย เพราะถ้าใช้ความรุนแรงหรือประกอบธุรกิจทุนสีเทา คงไม่รอดสายตาเจ้าหน้าที่อย่างแน่นอนนะครับต้นกล่าวทิ้งท้าย เป็นเสียงสะท้อนบางส่วนที่จะต้องรับฟังเพื่อให้วาระแห่งชาติสะสางหนี้นอกระบบบรรลุเป้าหมายนะครับก็ต้องบอกก่อนว่า หนี้นอกระบบแก้ได้ด้วยวิธีเดียวครับ แก้ที่นิสัยของบุคคลเท่านั้นนะครับเท่านั้นอย่างเดียวเท่านั้นนะครับอย่างอื่นแก้ไม่ได้ อย่างอื่นแก้ไม่ได้ ผมเองไม่ใช่ว่าไม่เคยเป็นหนี้เคยครับ และเคยเข้าสู่หนี้นอกระบบ หรือว่าอะไรกู้ดอกรายวัน เคยมาหมดแล้วครับ แต่สุดท้ายคนที่แก้ได้คือตัวเราเอง ทุกวันนี้ผมไม่มีหนี้เป็นเวลานับสิบ สิบ สิบกว่าปีแล้ว เพราะอะไรครับ ไม่สร้างหนี้จบทุกอย่างนะครับ มีเท่าไหร่ใช้เท่านั้น นะครับวันนี้ รายรับไม่พอรายจ่าย ก็ไปดูที่รายจ่ายว่าอะไรที่เราจ่ายฟุ่มเฟือยแล้วไปลด หรือไปเพิ่มรายรับของตัวเองเพื่อให้ได้มากมากขึ้น ใช้วิธีมีมากใช้มากมีน้อยใช้น้อย นั่นแหละครับคือวิธีที่ดีที่สุดนั่นก็คือเราอย่าสร้างหนี้มีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟัง